สวัสดีครับพวกเรามาจากรายการรายการอะไรครับต้นน้ำ
รายการอะไรว่านเพื่อน รายการอะไรนะ
เออรายการกว่านต้นน้ำวาไรตี้ทอล์กนะครับ
ชื่อชื่ออะไรนะดัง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 
สุภวิทย์
นามสกุล
จางบัว
ชั้นชั้น
มสามทับหนึ่ง
เลขที่อะไร
สิบ เออแล้วน้ำชื่อ ชื่อ
ฮาริส
ชื่อ
ฮาริส
ชื่อ
ฮาริส
นามสกุล
ตายทิพย์
มาจากชั้น
มสามทับหนึ่ง
มาจากชั้น
มสามทับหนึ่ง
พูดรวมทั้งหมด
ฮาริสตาทิพย์มสามทับหนึ่ง
วันนี้พวกเรามาทำอะไรครับ
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์บุคคลบุคคลหนึ่งนะครับ
ที่อะไรประสบความสำเร็จในชีวิต
ใช่เป็นบุคคลลึกลับที่เราได้ชวนมานะครับผม
เออ จะยังไงก็
มีหน้าที่การงานที่ดี
เจริญรุ่งเรืองครับ
ใช่
จะยังไงก็
จะมาให้คำแนะนำกับพวกเรานะครับ
ครับจะเป็นยังไงก็
ไป
เชิญ
รับชมกันได้เลย
ไปกันต่อเชิญแขกรับเชิญแนะนำตัวได้เลยครับ
เลย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอรุณี ท้าวกัลยาค่ะ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เอ่อ เป็นนักบัญชีระดับแปด เอ่อ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนี่คือที่สำนักงานใหญ่นะคะ
ครับ วันนี้พวกเราจะมาสัมภาษณ์แขกรับเชิญนะครับ เออขอขออนุญาตถามนะครับ
ครับผม
คุณทำไมคุณคุณป้าถึงมาทำงานสายนี้ครับ
ทำ ทำไมถึ ทำไมถึงทำงานสายนี้ใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
อย่างแรกคือเรียนสายอาชีพ
อ๋อ
ตั้งแต่ปวช
ครับ
ปวช จนถึงปวส
ครับ
ตรี ปริญตรีแล้วก็โทสายงานบัญชีตลอดเลย
ครับ
อา
ใช่ แล้ว
เออคุณป้าทำไมถึงมีแรงบันดาลใจที่จะมาทำงานสายเนี้ยครับ
ที่ มีแรงบันดาลใจสิ่งแรกคือ อยากเป็นผู้สอบบัญชี
อ๋อครับ
เกี่ยวกับ บัญชีตรวจสอบบัญชีแล้วก็นักเป็นนักบัญชี
ครับ
แล้วก็ คุณพ่อทำงานกับด้านบัญชีมาตั้งแต่
อา
แต่แรกแรกเริ่มแล้ว
ครับ
แล้วก็ เรียนไปอ่ะคิดว่าเราเป็นอ่ะผู้หญิง
ครับ
มันก็เหมาะกับตัว
อา
บัญชีอยู่แล้วแล้วก็หางานง่ายด้วยใช่ครับ
ครับ ครับ
อา
เออคุณป้าเนี่ยเวลาทำงานป้ามีอุปสรรคบ้างไหมครับ ว่าก่อนที่จะมาทำงานนะครับ
อุปสรรคเหรอ
ก่อนก่อนก่อนทำงาน
ส่วนใหญ่จะไม่ก่อนที่จะทำงานใช่ไหมส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่เรื่องเรียนมากกว่าเพราะว่าเรียนมาเนี่ยเรียนปุ๊บ ก็จบจบแล้วก็มาทำงานสายนี้โดยตรงเลยไม่
อา
ไม่ได้แบบว่าไปหาไม่ต้องไปหางานไม่ต้องอะไรเลยคือจบปุ๊บมีงานปั๊บแบบนั้นเลยครับ
เออคุณป้าครับตอนก่อนมาทำงานนี่ครอบครัวสนับสนุนผลักดันบ้างไหมครับ
ครับ ผลักดันในเรื่องไหนเรื่อง อันนี้ ความชอบส่วนตัว
ครับ
ตอนเรียนน่ะก็คือสายอาชีพเลยตั้งแต่ปวชเลย
ครับ ครับ
ด้วยความที่ว่า คิดว่าตัวเองอะ ชอบตัวเลข
ครับ
อา
ไม่ชอบการขาย
ครับ
ก็เลยเลือกที่จะเรียนด้านบัญชี
ครับ
มากกว่า ใช่ครับ
เออตอนเนี้ยคุณป้าทำงานทุกวันเนี้ยครับคือคุณป้ามีความสุขไหมครับกับการทำงานในปัจจุบันนะครับ
ครับ มีความสุข ก็มีความสุขนะ
ครับ
ด้วย องค์กรที่ป้าทำอะ มันคือองค์การ องค์กรใหญ่ แล้วก็สภาพแวดล้อม ก็คือ ครบ สมบูรณ์
ครับ
เพื่อนร่วมงานก็ดี หัวหน้างานก็ดี ไม่ต้องมี ไม่มี <tsk> มันก็เลยมีความสุขกับตรง ตรงนี้มากกว่า ได้ ได้ทุกอย่าง ได้แบบ ได้สวัสดิการทุกอย่าง คือดีหมดอะครับ
อา
เอ่อคุณป้าเคยแบบคิดแบบเราแบบเลิกแล้วที่จะแบบไม่ทำงานนี้อะครับเคยแบบล้มเลิกไหมครับ
ไม่เคยนะ เรียนมาเราก็ต้องหางานให้ได้แล้วก็
ครับ
ไม่รู้สิ
อืม
ไม่เคยคิด ว่าจะ
ล้มเลิก
ล้มเลิกกับการทำงานด้านบัญชีเลย ใช่
อ๋อ
เออแล้วคุณป้าเคยแบบเคยตัดสินใจแล้วแบบตัวเองเลือกชีวิตไม่เลือกอาชีพผิดไหมครับ
ไม่ผิด
ผิด
ไม่เคยคิดว่าตัวเองอะเลือก <coughs> เลือกอาชีพตัวเองผิด เพราะว่าตัวเองชอบตัวเลข ชอบคำนวณ
ครับ
แล้วก็มั่นใจกับการที่ มั่นใจกับการเรียนของบัญชีด้วย แล้วก็เป็นสิ่งที่ตัวเองถนัด
อืม
ครับ
ด้วย ก็เลยมีความสุขกับการทำงานในส่วนนี้ครับ
อ่า อา คิดว่าเงินเดือนที่ได้มาเพียงพอกับการใช้ในแต่ละเดือนหรือเปล่า?
รายได้อะมันคงที่
ครับ
ค่าใช้จ่ายบางตัวมันก็คงที่
ครับ
อาจจะมีบางเดือนบ้างที่จะมีค่าใช้จ่ายแบบ
อืม
เพิ่มเติมขึ้นมา
หักนู่น
หรือค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก สังคมมากกว่า พวก
อา
ไปกินนู่นนี่นั่น หรือมีต้องไปมีตติงกับเพื่อน ๆ บ้างหรือภายในองค์กรบ้าง
ครับ
อย่างงั้นแหละ แต่ว่า มันก็มีบางเดือนที่พอบ้างไม่พอบ้างครับ ใช่ มันขึ้นอยู่ที่ค่าใช้จ่ายมากกว่าว่า แต่ละเดือนน่ะจะมีใช่
ว่าแต่ละพอไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
อ๋อครับ
แล้วอะถ้าสังคมที่ทำงานมันดีหรือเปล่า ไม่ว่าแบบสังคมแบบทั้งการทำงาน สังคมเพื่อน
เพื่อน
นู่นนี่นั่นน่ะครับ
สังคม
เอาเรื่องงานก่อนครับ
เรื่องงาน
ครับ
สังคมงาน มันก็ทำงานด้านบัญชีเนาะ
ครับ
แล้วตอนเนี้ยก็มีโปรแกรมสำเร็จรูป มันก็ต้องพัฒนาไปเรื่อย ๆ แล้วก็ งานน่ะมันก็มีบ้างแหละที่ทุกข์บ้าง
อา
ประสบความสำเร็จบ้าง แต่มันก็ต้องแบบทำให้เราอะพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
เพื่อน ส่วนเพื่อนหรือหัวหน้างานเขาก็ดี แล้วเขาก็ช่วยกันทำงาน
ซัปพอร์ต
support ทำงานกันเป็นทีมอยู่แล้วครับ
ครับ
อา
ใช่
แล้วสุดท้ายนี้มีอะไรอยากฝากบอกคนที่อยากมาทำงานสายนี้หรือคล้ายๆสายนี้บ้างไหม
สายงานนี้เหรอ
ครับ
สายงานอันดับแรกเลยนะ ชอบตัวเลขไหม ชอบคำนวณไหม เพราะว่าสายงานเนี้ยมันสามารถต่อยอดได้หลายอย่าง
มันต้อง
เขาเป็นได้ไปไปทำงานที่องค์การรัฐก็ได้
ครับ
ทำงานธนาคารก็ได้ หรืออาจจะเป็นเปิดธุรกิจเป็นผู้สอบผู้ตรวจสอบบัญชีก็ได้
อืม
หรือว่าบางคนอาจจะผันตัวเองเป็นอาจารย์ก็ได้
ครับ
มันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ
ก็คือแล้วแต่แบบ
อ๋อ
ใช่
ถ้าใครถนัดอันไหนก็เลือกอันนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่แล้วแต่คนว่าเพราะว่าบัญชีอะมันมีเลือกเดี๋ยวเนี้ยมันมีอะไรแบบให้เลือกหลายสาขามาก
ครับ
อ่ะคุณอาจจะชอบเป็นบัญชีหรือเป็นการเงินมันก็เป็นตัวเลขอยู่ในส่วนส่วนของบัญชีเหมือนกันเพราะว่ามันต้องใช้พื้นฐานของการบัญชีเหมือนกันแล้วก็
ครับ
มันอยู่ที่เราด้วยแหละ ยิ่งเราถนัดตัวพวกแบบนี้ มันก็จะทำงานให้เราแบบทำให้เราอะมีความสุขในการทำงานด้วย
ความสุขในการทำงาน
อา
ใช่
ครับอ่า
ครับ
ก็
แล้วก็
มีอะไร
ถ้าพูดสรุปสั้นๆเนี่ยจะพูดได้ไหมว่าแบบสาขามันมันแบบมันดียังไงแบบที่ทำงานดีไหม
โดยรวมแบบ
ไม่โดย
โดยรวมอะ
ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยอะครับ
รวม โดยรวม
ครับ
ก็ก็อย่างที่บอกแหละโดยรวมก็คือต้องชอบก่อนแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบเดี๋ยวนี้ผู้ชายก็มาทำงานบัญชีก็เยอะเนาะแล้วก็
อา
แล้วก็มันหางานง่าย
ครับ
ทุกองค์กรเขาก็ต้องการนักบัญชีอยู่แล้วถูกปะ
ครับ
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 แล้วก็มันสามารถต่อยอดให้ตัวเองอะพัฒนาให้ตัวเองอะมีอาชีพที่มั่นคงแล้วว่าอีกอย่างคือ
ครับ
อา
บัญชีอะมันมีเกียรตินะ
ครับ
หลายๆอย่างเลยทุกอาชีพอะมันมีเกียรติทุก
มีเกียรติมี
มี
เกียรติ
ศักดิ์ศรี
ใช่มีทุกคนแหละ
อา
ก็คือ
แต่ทุกอาชีพใช่ทุกทุกอาชีพอะมีมีเกียรติ
มี มี
อืม
ทุกคนอยู่แล้วมีศักดิ์ศรีทุกคนอยู่แล้วในสายงานของ
ศักดิ์ศรี ครับ แต่ละอย่าง
เอ่อตัวเองใช่ถูกต้องครับก็แค่ว่า
แต่ละอย่าง
ทำไอ้ที่ตัวเองถนัด
ให้เต็มที่
ใช่ ให้เต็มที่
อา
ให้มีความสุขในการทำงาน แล้วก็มันจะทำให้เราอะมีงานที่
มีงานที่
มีประสิทธิภาพ แล้วก็มีประสิทธิผลพร้อม
ดี
พร้อมกันเลยทีเดียว แถมว่ามีความสุขในการทำงานทุกที่เหมือนกันครับ
ครับ ครับ
ครับ
ก็ขอบขอบคุณคุณป้ามากนะครับที่ให้สัมภาษณ์
ครับขอบคุณครับ
ครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้เรารายการเกาะบ้านต้นน้ำ Variety Talk
ขอ
ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณ
จบ รายการต่อไปจะเป็นอะไรเชิญรับชมได้เลยครับ
บ๊ายบา
ครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ย
สวัสดีครับพวกเรามาจากรายการ
ต้น
รายการอะไร
ต้นน้ำ Variety Talk ครับ
ชื่อ
ชื่อ แป๊บ ๆ เอาใหม่ นัดกันใหม่
เรียนสายอาชีพอยู่แล้วแล้วก็ชอบในพวกตัวเลข
ครับ
พวกคำนวณ
อุ้ย
เอาใหม่